สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กับพบกับเราสองคนแม่ลูกนะคะ ใน She Home Cooking and More อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
เสาร์นี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆ ลูก แต่ว่าเรียกว่ามันหายไปละจากร้านข้าวแกงหรือว่าตามร้านอาหารต่างๆ
อ๋อ
คือลูกชิ้นปลาผัดพริกเหลือง
Welcome back to She Home Cooking and More. This week we'll be doing something that is,
Very simple.
yes, very simple, very easy and fast as well, uh, but also it's something that not many places.
ค่ะ Have it anymore
Yes, exactly.
นะคะ
It's the stir-fried fish ball with the yellow chili.
Yellow chili ทีนี้ไปดูวัตถุดิบกันนะคะ
ส่วนผสมครับ
ก็แน่นอนต้องมีลูกชิ้นปลาเป็นพระเอก
ครับ the fish ball.
นะคะ ค่ะ วันนี้ขอ introduce ลูกชิ้นปลาเจ้านี้ ซึ่งรีบไปซื้อมาใช้ได้เลยค่ะ อร่อยมากของ พี เอฟ พี นะคะ
Mm.
มีที่แมคโครแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะ คะ
So the fish ball that we're using today is from P F P.
ค่ะ
You can find it in Makro or like other s- supermarkets in, in Thailand.
ค่ะค่ะ แนะนำเลยค่ะ เด้งดึงอร่อยมากแล้วมีหลายหลายหลายอย่างนะคะ ต่อไปก็คือหน่อไม้ต้มหน่อไม้สด
ครับ bamboo shoot.
ค่ะนะคะ ต้มก่อนนะคะ พริกเหลือง เดี๋ยวจะให้ลูกขึ้นให้ อันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีพริกเหลือง พริกจินดา ขมิ้นชันแล้วก็กระเทียม
ครับ So this is like a mixture of
ค่ะ
um, the chilies, yellow chilies, um, red chilies, and also other things.
red chili ค่ะ
The ingredients are here.
ขมิ้นชันเนี่ยมันจะช่วยทำให้เขามีสีเหลืองสวย
อ่าครับ
นะคะ the the cute
The turmeric.
จะมาทำให้เขามีสีเหลืองสวยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่หาขมิ้นสดไม่ได้ใช้ขมิ้นผงก็น่าจะได้ค่ะ
ครับ อ่าครับ So if you can't find the fresh one, you can use the powdered one นะครับ
ค่ะค่ะ แล้วก็ใบโหระพาคะ
Basil,
ใบมะกรูดฉีก
kaffir lime leaves,
ค่ะ พริกชี้ฟ้าซอย อันนี้ตกแต่ง
red chilies,
ค่ะ แล้วก็น้ำปลาแล้วก็น้ำตาล
fish sauce and sugar.
ค่ะ แล้วก็แอบมีน้ำซุปนิดนึงซุปไก่นะคะทำไว้ก่อน
ครับ a bit of the chicken stock.
ค่ะ งั้นตอนนี้เราไปดูวิธีทำกันนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาที่เตากันนะคะ อย่างแรกก็เปิดเตาใส่น้ำมันพืชไปก่อนค่ะ ไม่ต้องเยอะมากพอผัดให้หอมนะคะ
ครับ Add in the vegetable oil, not too much.
ผัดเครื่องแกง ค่ะ ค่ะจริงๆมันเป็นผัดอะไรที่เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะชอบทานมากเลยลูกข้าวร้านข้าวแกงจะมีขายมันก็จะต้องเลือกอีเนี่ยมากินทุกครั้งเลยผัดพริกเหลืองเนี่ยชอบจริงๆ ตอนนี้มันห่างหายไปแล้วไม่ค่อยมีร้านไหนเขาทำกันเลยลูกมันก็เลยคิดว่าเออมันเป็นเมนูง่ายๆ
ครับ
ไทยๆดี ไอตัวขมิ้นชันเนี่ยลูกมันจะช่วยเขาหอมด้วยนะคะ
So this menu used to be very, very
Common
common, yeah, in like the restaurants, but nowadays we don't really find them.
ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะผัดให้เครื่องแกงก็หอมหน่อยเนี่ยได้พอได้กลิ่นมันหอมแล้วใช่ไหมคะมาเอาลูกชิ้นปลาใส่แล้วลูก
Uh, so when we can smell the aroma coming out, we put in the fish balls.
ค่ะ โอเคนี่เห็นไหมคะ ตัวขมิ้นชันเขาจะช่วยชโลมสีให้กับลูกชิ้นปลาคำเมา
So the turmeric would add in the yellow color to our fish balls.
ถ้าบ้านไหนไม่เผ็ดมากก็ไม่ต้องใส่พริกจินดาก็ได้นะคะใส่แต่พริกเหลืองอย่างเดียวแต่บ้านนี้มันต้องเผ็ด
So if you don't like it very spicy, you don't have to add the red chilies.
ค่ะ
Only the yellow chili would give you the aroma already.
ค่ะทีนี้ก็มันก็จะใส่หน่อไม้นี่ต้มมาแล้วนะคะแล้วก็หั่นเป็นเส้นๆนะคะ
So we cook the bamboo shoot beforehand and then we
ค่ะ
add it into the mixture.
ค่ะตอนตำไอ้เครื่องแกงเนี่ยค่ะถ้าใส่ขมิ้นชันสดเนี่ยแนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะไม่งั้นและนิ้วและมือจะมีสีเหลืองสวยอร่ามแบบนี้เลยนะคะ
<laughs> So when you're adding in the fresh turmeric into the chili mixture,
ค่ะ
you would recommend you to put on the glove.
เอาตอนนี้เราก็จะใส่น้ำซุปสต๊อกลงไปนิดนึงนะคะ
We add in the stock.
หมอมองไม่อยากให้ใส่น้ำมันเยอะลูกเดี๋ยวมันจะมันแล้วมันจะเลี่ยนแต่เราใช้สต๊อกไก่แทนนะคะ
Oh. So we did not add too much of the vegetable oil. We used the stock instead. Now in with the kaffir lime leaves.
เราก็จะปล่อยให้น้ำเขาวดนิดนึงลูกแล้วก็ขอน้ำตาลหน่อยลูก
Sugar.
น้ำปลาหน่อยลูก
A bit of fish sauce.
ไอ้ตัวสต๊อกมันจะช่วยให้แบบทุกอย่างมันเข้ากันแล้วก็คลุกคลิกนิดๆเนี่ยลูกเราจะไม่ต้องทำน้ำมันกันเยอะนะอันนี้คือการตกแต่งนะลูกนะ
ครับ Add in the red chilies for the color.
ค่ะแล้วก็อันนี้เพื่อความหอม
Basil.
อันเนี้ยมันต้องลูกชิ้นดีอ่ะลูกถ้าลูกชิ้นอร่อยเนี่ยมันก็จบละเราก็แค่ปรุงรสเข้าเฉยๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไปเจอลูกชิ้นไม่ดีมันก็อาจจะ
ครับ อืม
เนาะก่อนยกขึ้นก็ชิมรสซะหน่อยนะคะว่าน้ำปลาน้ำตาลอะไรพอหรือยังอ่ะน้ำปลาน้ำตาลเนี่ยใส่ตามความชอบของแต่ละบ้านเลยนะคะใครชอบติดหวานก็ใส่หวานเยอะใครติดเค็มก็ใส่น้ำปลาเอาละค่ะผัดของเราเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะเอาละค่ะลูกชิ้นผัดพริกเหลืองหมอมองเสร็จแล้ว
ครับ
ถึงหน้าที่ลูกละลูกละ
หอมมากเลยนะครับตอนผัดเมื่อกี้ Smells very very good and looks very good.
อืม
The color is very nice.
โอเค You like the color เนาะ
ใช่ครับ
สีมันสวยเลยเนาะ
It's like the red and yellow and green.
อือหือไม่ได้ กินไม่ได้ทานกันนานแล้วล่ะค่ะไอเนี่ย
Smells very good. ลองหน่อไม้ก่อนดีกว่าครับ
มันกลืนไปแล้วเอื้อก
อืม อืม รสชาติดีครับ
ให้ได้ลูก
อร่อยครับ You really get the aroma from the the yellow chili.
ฟิน ค่ะ and also the the ไอเดียขมิ้นชันนะนะ ลูกนะ
Ah, yes, and the turmeric as well.
ค่ะ อืม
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 ลูกปลาเขาลูกชิ้นปลาเขาเด็ดเนาะ
อืม
อืม
ลูกชิ้นปลาดีมากครับ
นะคะ
กินเนื้อแน่นมากเลยครับ The fish ball is very good. It's very, you can feel it like very dense as well.
อือหืออือหืออือหือ
And also it absorbs the the taste and everything and the aroma very very well.
the อ่าฮะ อือหือ
อร่อยมากๆครับ
แนะนำเลยนะคะลูกชิ้นปลาต้อง พี เอฟ พี เขาอย่างอื่นเขามีเต้าหู้อย่างอื่นเยอะแยะไปลองดูกันนะคะ
ครับผม
งั้นวันนี้เราสองคนแม่ลูกหิวมากนะคะไปทานลูกชิ้นปลาผัดพริกเหลืองก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ
ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ